Crow Crow
เออ
อ่ะ crow อ่ะถ้าครูหันป้ายไปทางไหนทางนั้นต้องออกเสียง
โค
ไมโครเวฟอันนี้ Turtle Turtle
โทโท
อ่าเก่งมาก Baby Baby อ่า shark it's called what is it called? What is it called?
เรียกว่า
Shark.
ไปไหน ใช่
Look at my mouth. Shark.
ใช่
Shark. อันนี้อะไร
ใช่ภาษา
ตั๊กกระแตนไม่ใช่นะ กิปโปม Cricket.
พิเศษ
Cricket.
พิเศษ โซ
Cricket.
พิเศษ
ทำยังไงถ้าสมมติว่าได้ cricket จะทำยังไง
เออ
อ่าอันนี้อะไร
พริกโอ้ย
Hippopotamus.
ไม่มีกบเหมือนอะไร
Hippopotamus. อ่าโอเค
เหมือนเป็นกระดาษเปล่า
This. เฮ้ย ใครออกเสียง Shrimp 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 มันจะออกเสียงแบบ shrimp ออกเสียงยากนิดนึง อันนี้อะไร It's a whale. อันนี้คือปลา ปลาวาฬปลาวาฬออกเสียงเหมือนกันออกแค่เปลี่ยนจากวาฬไปเป็น whale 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 เอออันนี้อะไร Snake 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 นะคะ ไม่ใช่สเต็กนะ อันนี้อะไร ขอคางคกขอ Yeah. Bee. Yes. ปลาไหล แสดงว่าครูวาดภาพสวยนะคะนักเรียนรู้ อันนี้ก็เรียกว่า eel
เอีย
Eel.
เอีย
Eel. Eel. ไหนใครชอบกิน eel มีไหม เอาบางคนเขาชอบนะ เขาไปstick in the mud. นี่อะไร Chicken. When you get the chicken, you will do you will no, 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 you will do โอ้เออตกตกตกอันนี้อะไร Jellyfish. Jellyfish.
ชาลิฟิต
Jellyfish.
ชาลิฟิต
Jellyfish. Good. อ่ะ this มีกรรมก็ต้องมี
แม่
มีกรรมก็ต้องมี
แม่
กำแบ Bear.
ยุง
Bear. เก่งมาก Mosquito.
อันนี้หนูน่าจะมาตายเป็น
Very good.
หนูก็เหมือนกัน
Excellent. อ่ะ Mosquito.
วัดกิโล
Mosquito.
วัดกิโล
อย่าให้กัดเยอะเพราะช่วงนี้ mosquito ชุกชุมนะคะ Next, butterfly.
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 Butter แปลว่าอะไร butter
ไม่ฉันไม่ได้ butterfly
Butter แปลว่าเนย fly แปลว่าแมลง
ไม่ใช่นิว แรงไฟ
แมลงอะไร แมลงวัน butterfly กลายเป็นเนยแมลงวันอ่ะไม่ใช่
ฉันได้แค่
butterfly คือ
ดักกับเดี๋ยวเธอลองดูดักเดี๋ยวเธอลองดู
butterfly ก็คือผีเสื้อนะคะ อันนี้อะไร Rabbit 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 Next kangaroo อันนี้ dog dog It's a long sound.
ได้ด็อก
It's a long sound. Cat.
ได้แคท
Do you like cat?
โอ้
Ah, yes.
เลี้ยงมาสองตัวด้วยอีเบ้
Fish. Fish. ปิดปากเลย fish น้ำ saliva น้ำลายน้ำลายโอ่ะ fish fish ถ้านักเรียนได้ fish นักเรียนจะทำยังไง เออ มันมีที่มีงูออกมา อันนี้อะไรจ๊ะ
คนเรา
อะไรนะหมี Panda panda ตรงตัวเลยนะคะ เก่งมาก seal seal แมวน้ำนะคะ อันนี้อะไรคะ เอาอย่าหันหน้าใส่มังกรสิ buffalo จะไปหันหน้าใส่มังกรได้ยังไงใครจะบอก Again, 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 please. เอาใหม่ เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งเอาตอบ โอเค โอเค Shadow animal poster. What is that? ได้ไหมได้ไหม Bear โอเคแตงไทย good เอาไม่ใช่ bear เหรอ อีกอันนึง อะไรนะครับ ถูกไหมถูกอาตีปรบมืออาตีเย้แพนด้าต่อไปอาตีครับออกอ้าวอืออะไร ใช่ไหม ใช่ไหมอาตี monkey เย้ฮึบถูกไหม ถูกไหม เอายังไม่ถูก ต่อต่อต่อทำต่อทำต่อยังไม่ถูก เพื่อนตอบไม่ถูก เอาคืออะไร คืออะไร โทษไหมเอาโทษ ถูกเลยโทษ แปลว่า คางคกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ cat เบเบ้เหรอ โตโต้หรือเบเบ้เบเบ้อ่ะเบเบ้เบเบ้เอาให้เบเบ้ไป เออ อ่ะ มาแล้ว เอ้ย อะไร No, no. ครูเห็นอยู่มันคืออะไร มันยังไม่ถูก มัน is about the soap.
อะไรล่ะนกแก้ว อะไรนะ Parrots ถูก เอามา มีใครถูกไหม ไม่มี <laughs> มาแล้ว What is that? ใช่ไหม ถ้าถูกไหม ไม่ถูก ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก ตอบไล่ไป